อืม
ถ้าใช้อำนาจแบบสร้างสรรค์มันก็เคลียร์ปัญหาได้เยอะ
ค่ะ
โอ้ยน้องคนเสือเอาก่อนเดี๋ยว
หาละ
นายกเผด็จการแต่ ข้อเสียคือกี่ล้านกี่ล้านสุดท้ายขึ้นมาคนของคุณเนี่ยจนเขาถูกระงับ
อันนี้ off record
เอา record เราพูดอย่างเงี้ย
โอเค
พองี้มาปั๊บเนี่ยก็ จบอย่างเงี้ยแล้วก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าอย่างเงี้ยแรงๆปั๊บนะ
ค่ะ ค่ะ
เอา record นะผมตั้งใจแก้
เนี่ยตรงค่ะเป็นเส้นทางมาก่อนของกินของอร่อยอะไรประมาณ นี้ เนี่ยนี่ แม่นอกแม่ต้องจ้องกินอย่างพ่อ
กับเงินที่สะพัดจะเข้ามาในพื้นที่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้เนี่ยสงกรานต์เนี่ยนะฮะที่ทราบนะโรงแรมเต็มหมดแล้ว เต็มหมดแล้วตอนนี้เต็มหมดแล้วนะฮะก็คาดเท่าไหร่ผมเชื่อว่าไม่มากกว่าปีที่แล้วแน่นอน มากกว่าปีที่แล้วแน่นอนนะไปปีที่ผ่านมาทางสังเกตอย่างไรไหมว่าการท่องเที่ยวของชาวสงขลานี่ดีกว่าทุกปีที่ผ่านมานะเพราะว่าเศรษฐกิจมาเลยไม่ค่อยดีพอไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย กลุ่มนักท่องเที่ยวที่กระเป๋าหนักๆเนี่ยอดีตเนี่ยชอบไปเที่ยวเมืองจีน พอเศรษฐกิจไม่ค่อยดีปั๊บนะก็ลดกระเป๋าลงมาหน่อยมาเที่ยวประเทศไทย นะและช่วงสงกรานต์นี่ก็เช่นกัน ก็ถามโรงแรมแล้วก็เต็มกันหมดนะผมเชื่อว่าอย่างต่ำๆแล้วมีละเกิน 20% ดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนมีแน่นอน ครับผม
โอเค